สวัสดีครับน้องๆทุกคนวันนี้ เราอยู่กับสิงสาราสัตว์ของเราอีกแล้วนะครับวันนี้เราก็ มีทั้งไดโนเสาร์แล้วก็ช้างนะครับโอ้โหช้างมีตั้งกี่ตัวเนี่ยหนึ่ง หนึ่งตัวสองตัวสามตัวสี่ตัวห้าตัวหกตัวเลยทีเดียวนะครับก็มีไดโนเสาร์สามตัววันนี้เราจะมาทดสอบความเร็ว นี่เราจะมาแข่ง เราจะมาแข่งกันนะครับ เอาเริ่มต้นจากช้างก่อน นี่นะ ช้างคู่นี้นะครับดู ดูทักษะการสับขา เอาไปเลยทุกคนเริ่มเลยเร็ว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 โอ้โหช้างตัวนี้ไม่ไป เอาให้ไวให้ไวให้ไว โอ้โหโอ้ตัวไหนชนะโอ้โหตัวนี้ชนะไปแล้วโอ้โหเสมอกันทุกคนไม่มีใครแพ้ไม่มีใครชนะ นี่ จบลงไปแล้วคู่หนึ่งนะ ปิดไปก่อน นี่ต่อไป ต่อไปเอาไดโนเสาร์ดีกว่านะทุกคน อ่านี่เดี๋ยวลองไดโนเสาร์กันดีกว่า นี่ เอาเรามาทดสอบไดโนเสาร์กันดีกว่า ไปแล้วเริ่มแล้วดู เร็ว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  ไปแล้วไปแล้วดูใครจะชนะทุกคนระหว่างสีส้มกับสีแดงดำนะครับ โอ้โหโอ้ไปแล้ว สับขาให้ไวเลย โอ้ยตัวนี้มีปีกบินได้ก็บินไปเลย เร็ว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  ใครจะชนะโอ้โหสีส้มมาแล้วครับสีส้มแซงมาแล้วดูนะครับดูดูดู โอ้ฝั่งซ้ายชนะไปแล้วโอ้โหเมื่อกี้ฝั่ง เสมอกันนะครับเมื่อกี้ นี่ชนะไปแล้ว โอเคเดี๋ยวเอาตัวไหนอีกทุกคน ไหนไหนไหนนี่เราเอาช้างน้อยดีกว่านะ ช้างน้อยกับช้างสีนี้แล้วกันนะ นี่เริ่มกันเลยโอ้โหสับขาอย่างไว เฮ้ยตัวนี้มันเดี้ยงไปแล้วทุกคนมันไม่มีเสียงแล้ว ตัวนี้ป่วยนะ ไปนอนไป เอาตัวไหนดีเอาช้างตัวนี้ ช้างแมมมอสแล้วกัน นี่เดี๋ยวช้างใหญ่กับช้างเล็กลองดู ว่าใครจะชนะ เฮ้ย เจ้าช้างใหญ่ก็นิ่ง โอ้โห โอเค นี่ปล่อยให้ช้างใหญ่ไปก่อน โอ้ยเจ้าช้างใหญ่ เอา อุ้ยอุ้ยอุ้ยเปิดโอกาสให้ช้างใหญ่ไปก่อนนะ เจอช้างน้อยสับขาไป เฮ้ยเอ้ยโอเค ไป โย โอเคไม่ไปแล้วทุกคนโอเคไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับไว้เจอกันใหม่นะครับ